อยู่หน้าอีพ่อ หน้าพ่อนี่ผู้เพิ่นเสีย
เออ เออ
อ่า
ตรงนี้แดงจึ้งครึ่ง จั่งใดก็อย่าถิ่ม95
เอออย่าถิ่มเด็ดขาดเลย
เออ โอ
อืม้
อ่า
โอ้
พี่น้องเนาะมาตาม
เพิ่นให้ไปเห็นติให้จังได
แม่นำพ่อไป คือพ่อมาแล้วแม่นำพ่อไป พ่อยืนให้แม่จ้อง
อืม เออ
หนึ่งบัดนี้มันก็ขึ้นเลขเก้ากับเลขสี่อยู่ตรงแก้ม
โอ
โหนกแก้มพ่อพอ้ดี
โอ้เป็นเวิ้งเลย
แม่นค่ะเลาสิมานี่เลาสิบอกเลขเลาสิบอก เลขเลาสิมี 50มี 19มี90แล้วก็94
อ่ะ อ่ะ
27กับวังกี้
เออ
เลขเพิ่นน่ะเลขอีพ่อเพิ่นสิบอกส่ำนี้
อ๋อ เออ โอ้เพิ่นสิบอกซ้ำนี่
บ่มีหลายตัว
ถ้า
บอกแค่นี้
อืม
เห็นเพิ่นฝันเห็นเพิ่น
แม่นแต่ว่าอันนี้
เลขสิมาในม้วนนี้
แม่นเพราะว่ามันก็สิอยู่
อืม
โอ
ลักษณะพวกนี้
้ อ่ะ
บ่ถิ่มเก้าบ่ถิ่มห้าบ่ถิ่มศูนย์จั่งซี้นะ
โอ
อ่ะ
้
เพิ่นเสียไปแล้วแมันบ่
เสียแล้วล่ะเสียตั้งแต่ปี64
โอ้เสียปี64อีก
4 ปีแล้วแหละ
โอ
64 กับ94
้
แม่น
อืม
เอ้า
อ่ะ
มันสิบ่มี64อีกอยู่บ่
อันนี้ก็บ่จัก
เอากลับหัวเอาแล้วเนาะ
เออกับหัวเอา
กลับหัวเอาลงหัวเอา
แต่ว่าตัวที่ว่าเพิ่นเห็นชัดๆก็อยู่แก้ม
เออ
94
พ่อเพิ่น
อืม
จ้ะ
คือเป็น94
แม่น
อืม คัน94มา50ก็มาบ่ฮึไหน
แม่นมานำกัน
โอ้สิมานำกัน94กับ50นี่
เพราะว่าเลขศูนย์งวดนี้จั่งใดก็ต้องมีศูนย์
โอ
บ่ล่าง้ก็บน
โอ
อืม้
เพราะว่า งัวหนูน่ะมันพันหาง
ฮะ ไปไหน
มันพันหางเป็นเลขแปดขอดกันอยู่
งวดตัวเดียวเนี่ย
อีแม่มันท้อง
เออเออ
อีนางยาว
อ๋อ
อืม
มันเอาหางพันกันสามสี่รอบ
โอ
เอ้า
้
แม่นเลขมันสิออกตัวนี้บ่วะเลขตรงมีศูนย์เด้แต่ว่าจะสิศูนย์หยังเป็นศูนย์หยัง
โอ้
หรือสิศูนย์ศูนย์
เวลามันแกงหางหางมันที่ม้วนเป็นเลขแปด
แม่น
โอ้
พันขึ้นเลย
ปกติมันม้วนซื่อๆเป็นเลขศูนย์มังคองบ่แม่นติ
แม่นอันนี้เป็นเลขแปดนะ
เป็นเลขแปดเลย
หางพันเป็นเลขแปดเลขแปดมันก็จะเป็นเลขศูนย์สองตัวติดกัน
เออเออ
โอ
แม่นบ่ล่ะ
เออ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 
อาจ้จะเป็นศูนย์ศูนย์ก็ได้ แล้วแต่สินะ
อ๋อ อ๋อ อืม
เพราะว่างวดนี้สิมีศูนย์อยู่แล้ว
เออ เออ
เราก็บ่รู้ว่าสิศูนย์หยัง
อืม เออเออเออ ก็เลยฝันเห็นพอก็เลยว่าเลขสิมาเลขตัวพ่อบอก
แม่นพ่อบอก
อืม อืม
บ่94ก็95
เขาชี้ก็95
อ่า
อ่า คือว่า50มีนำ
มี50เลขอีพ่อมี 50อยู่แล้ว
50ก็มี อ๋ออืมของเรานี่มี50นี่แล้ว
จ้ะ
เอาปากกาคือเบิดสี
อืม
FC เอ้ย เบิดหมึกแล้วปากกาก็ได้
คือเป็นเลขประจำเพิ่นเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเลขประจำที่บอกสิมี50นี่อย่างเลย
อ่า อ่า
เพราะว่างวดที่แล้วที่บอกว่าเลขอยู่ฝากองเขา
เออ
50 150มันออก
เออ เออ
อืม
50
เออแม่น
อืม
เพราะว่างั้น
อืม
เราก็แจกเขาหาเพิ่นเมื่อกี้นี่
อ่า
ทะเบียนรถ63
เออ
อ่า
36ออกสองรอบพุ่น
ครับผม
แล้วเมื่อกี้นี่ก็อีกคันหนึ่งที่ว่าหนูให้ไปน่ะ8หารบ่มันออก8กับ5 ย้อนใส่กันมันก็สิเหลือ3ตัว69
อืม เออ เออเออแม่นอ่ะ เออ
แม่นบ่ล่ะ
เออเหลือ69กับ95
แม่นส่ำนั้น
อืม
อืม ถ้าเห็นเพิ่นยามใดเลขมันจะมาม่วนนี้เด้
ม่วนนี่มันบ่ว่าถึงนี่หรอก
อืม
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือขึ้นอยู่แก้มเพิ่น
แม่น94
แดงจึ่งครึ่งเลยบัดนี้
จึงปึ้งเลย
ป๊า
โอ
ดโธ่
้
เพิ่นน่าจะบอกแหละแต่เพิ่นบ่เว้าเพิ่นยืนให้เราจ้อง
อ่ะ โอ้ยืน
เพิ่นยืนให้แม่จ้องจ้อง
อ่ะ
จ้องคักๆน่ะแม่เลาว่ามั่นใจเที่ยเดียวก็บ่สะใจ
อ่ะ
เออ
เที่ยสองอีกก็โตเก่าเที่ยสามก็โตเก่าเราเลยบอก
อ่ะ
อืม
อย่าลืมซื้อกันเด้อจั่งซี้นะ
โอ
เออ้ อืม
เพราะเขาบอกมายามใดนี่ เลขพ่อสิมักสิมา
โอ
อื้ม
แต่บ่รู้ว่าสิเป็นโตใดก็เล่าๆนี่ล่ะแต่ว่าก็เลาให้แดงจึ้งๆมันก็น่าต้องออกนะ
เออแม่นแม่นแม่นอืม
เนาะ ไปคิดอย่างไรติ
เออ
เห็นปานนั้นติ
แม่นเลาให้เต็มที่เลยเลาให้เต็มๆแล้วแหม
อืม
อ
อืมื
ม
50เฮาก็กันไว้ซะ
อ่ะ
แม่นหาศูนย์นอกกันไว้
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย
จั่งได้หานี่ก็ต้องมีลางนะ
เออแม่นมันมีบนมีรางนำเนาะ
อ่ะ
แม่น
อืม
หานี่สิส่วนมากหนูได้เลขหายามใดสิเป็นตาราง
โอ
โอ
บ่เคย้ไป้ขึ้นบน
อืม
8 5เมื่อกี้ก็เป็นล่างเนาะ58
อ่ะ
เออแม่น
โอ้ลืมถาม ลูกสาวว่าจะไหนปอ
เออ
อันสองผู้227นี่
เออ
บ่
ฮะ
แล้วแต่ผีเข้าผีออกผู้นั้น
โอ้
<laughs> อยากเว้าก็เว้า
แม่นอยากเว้าก็เว้าแต่ว่าเพิ่นก็เว้า00อยู่เด้
อืม
ฮะ
เอ๊ะ
เพิ่นเว้า00อยู่เด้
ว่าจะไหน
เพิ่นก็ว่า00 22ของเพิ่นเนี่ยส่ำนั้นล่ะ
อ๋อเว้าเรียนเว้าเรียนอยู่น่ะ
เอ้า
เว้าส่ำนั้น
อ๋อ 0 0 2 2
เที่ยเดียว ก็คือ 227เที่ยเดียว
อ๋อ 2 2 7
โอ้
เว้าเที่ยเดียว
ก็ อืม
เพิ่นบ่เว้าหลายหรอก
โอ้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 
ลูกชายคือกันเขาสิบอกเลขเพิ่นสิบอกแค่ครั้งเดียวเพิ่นสิบ่บอกหลายหรอก
อืม อ๋อ0022
ยายอุ้ยยายอุ้ยดึงอีปุกลูกออกให้แหน่
เออ โอ้ อืมโอ้ตัว
โอ้โธ่
อืม
เออ
ผู้ใดมาขายล่ะ
แก้แก้ฮ้อน
อันเพิ่นมาซอยเพิ่นก็เลย
อ่า
โอ้
มาขาย
โอ
อืม้
เพราะว่าเพิ่นบอกเที่ยเดียวแหม 0022
เออ เออ
แค่นี้จบ
ผู้ลูกสาว ผู้เพิ่
เที่ย
อืม
นให้ 227ว่าหันแม่นบ่
เดียว บอกเที่ยเดียวเลยจบข่าวเลย
โอ้ลูกให้0022
แม่นเที่ยเดียวคือว่าหนูกับมันเฮ็ดทางเป็นเลขแปดบ่เลข
อืม
เออ
แปดก็ต้องเป็น00เนาะ
อ
เออืเออเออ
ม
เพราะว่ามันบ่เอาหยังต่อมาจั่งซี้
เออ
มันก็เป็น00อยู่แล้ว
อืม
มันก็สิออกของเพิ่นนำก็บ่
เอา
เออ
จักจั่งซี้นะ
ลูกสาวพี่น้องลูกสาวเพิ่นผู้ให้
เออ ผู้
227
เออผู้ให้สามตัวตรง
อืม
งวดนี้
บอกก็บอกจ้อๆ
เว้าจ้องจ้องจุนจุน
<laughs> บอกจนเลขสิบอกแล้วจังมาบอก
เอ
อื
อ
แม่มันจะคิดพ่อคือมั่ว
ม
อืม
ห่วงเล่นเพิ่นว่า <laughs> ต้องตอบเพิ่น
เออโอ้ อืม
หนูห่วงเล่นอยู่หนูเลยไม่ได้บอก
โอ
โอ้
แต่ที่เก่งคนได้ตะโดดแล้ว
ได้โดนแล้วแต่บ่บอกห่วงเล่นอยู่อยากเล่นสงกรานต์
อืมอืม
อื
อืม
ม
สาดน้ำเพิ่น
เออ
แล้ววันนี้พ่อสาดน้ำเพิ่นแล้วอะเนี่ย เลขสิเรา มื้อวันที่16เพิ่นก็ไปเล่นนำหมู่กลับมาก็บ่าย
เออ
2กว่าแล้วเนาะ
โอ
อ่า
จะบ่าย 3แล้วเลขมันเขาบ่ขายแล้วไง
้อืม เออเออเออ
อ่า
เขาปิดรับตั้งแต่เที่ยงพุ่นเนาะ
เออเออเออ
อ่า
เพิ่นก็มาบอก227หนูออกบนนะแม่ของแม่ออ้กล่าง85แม่นะ
โอ
โอ
บอก
<laughs>
้
แบบหน้าตา
เออ
เออเฮ้ยเตี้ย
ทำหน้าทำตาแล้วทำท่าทางเลย
เออ
เออ
<laughs> มันจะเฮ็ดท่าทางเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาของเพิ่นโอ้ยจะเป็นเจ้าเนาะเจ้าคือบ่บอกแต่
เออ
เออ
ก่อนนี่ล่ะนี่แน่เนาะแม่สิได้
เออ เออ
เออ
ให้ยายมึงซื้อให้วะ
อ
เอือ
ก็เลยว่าบอกกับเพิ่นจังซี้
ม
เออ
เพิ่นก็หัวเราะหนูลืมบอกเพิ่นว่า
อืมโอ้ยเสียดายเนาะเอา
อ่า
เมื่อนี้ก็ได้ส่ำ
อ่ะ
อืม
นี้
อ่ะถือก่อน
เออถือก่อน
เอาใจที่เดี๋ยวสิละลายละลายก่อนพี่น้อง
เออ ไอติมละลายก่อนบ่ได้กินฮอดไอติมอืม
<laughs> เอาประมวนเนาะมา
อ่า ครับผมอืม
จ้ะ
เจอโดยแบบบังเอิญพี่น้องได้มาเพิ่มแล้วเด้อ
อ่า
อ่าเมืองเกิ้งได้อยู่แก้ม
อ่า
อ่า
แก้มคอ
อ่า
เสียได้ว่าเสียชีวิตแล้ว
เสียไปแล้ว
อืม
มาหา
4 ปีแล้วจ้ะ4 ปี
มาหานี่ก็เอาเลขมาให้แล้วครับ FC ครับผมอืม
แม่น แล้วเสียปี
อ่า
อืม
64แล้วเกิดวันที่2
อืม
กุมภาแล้วเสียวันที่2 มิถุนา
โอ
โอ้้ปี64
แม่น
อย่าลืมเอาหัวขึ้นหัวลงนะครับ 9464ครับพี่ครับผม
อืม อ่า อืม
แล้วก็มีหาศูนย์ติดต่อยหอยตามมานำเพราะว่าเพิ่นว่าถ้าเพิ่นมาปุ๊บบ่94ก็หาศูนย์
อ่า อ่าเรียกประจำเพิ่น
เลขประจำแต่ว่าตัวเด่นๆที่สุดคือ
อ่า
แม่น
94 นะครับชัดเจนเลยครับพี่ผมเลขที่ให้ไปชุดก้อนนี่ก็จับไว้95 นะครับเนาะสามตัวก็มี689ครับพี่ผม
ชัดเจน อืม อืม อืม
ตัดเลนสองตัวเอา
อ่า
นะครับเนาะ
เอาสำหรับลูกสาวเพิ่น
สำหรับ
0022
แม่นเว้าไว้แล้ว
อ่า ลุกตาก็มา
เทียเดียว
เออเอาเธอเดียว
เออ
หลุดปากเทียเดียวจบข่าวบ่มีเทีย
จบ
อืม
สองเทียสามบ่มีซ้ำ
อืม
0022เว้าแบบท่าทางเว้าแบบดูอ่อนซ้อนอ่อนแอน
<laughs> เอา
ดีตัวบอกว่าออกบนออกล่างอีกคืองวดที่แล้วเนาะ
อ่า เออ
227ออกบนได้แม่
อืม
อันนี้ต้องรอลุ้นตอนที่ว่าเลข
เป็น
อ่า
สิออกมันจั่งสิเว้า
โอ
เออ
้
เอาตามนั้นเนาะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณน้องการเพื่อนหลายๆครับผมเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่
อ่
ผมสวัสดีค
ะ
า
รับ
คลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผม